สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาตากแดดยามแลง <laughs> ยังแดดอยู่พี่น้องเกือบห้าโมงเลยยังแดดอยู่แต่ว่าเบิดหนาวก็ฮ้อนโลดเนาะพี่น้องเนาะบ้านเฮา สร้างเป็นฮ้อนพี่น้องฮ้อนฮ้อนก็เว้นฮ้อนแห้งพี่น้องเนาะอ่ะ ฮ้อนจะได้กะมาพี่น้องเนาะได้พ่อแม่พี่น้องได้อัปเดตราคากันฉีดกระสีกันสนั่นนะพี่น้องพุ่นน่ะได้ซื้อได้ขายกันสนั่นเลยงัวตัวบักใหญ่นี่พอห้าหมื่นบ่เนาะพี่น้องกำลังฉีดสีอยู่อุ้ยพี่น้อง เบิ่งงัวหลายครับพี่น้องเนาะ ราคาสิเป็นจังได๋สิแล่นบ่สัปดาห์นี้ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังงัวงามสิพาพี่พาน้องออกอัปเดตราคาพอได้ซื้อได้ขายกันนะพี่น้องเนาะลงรถก็ได้ซื้อลางคนบ่ได้ลงฮอดรถก็ได้ซื้อได้ขายกันนะพี่น้องเนาะขายดีขายดีมื้อนี้พี่น้องเนาะโอ้เห็นงัวแม่สาวงามตัวนึงเดี๋ยวสิ ย่างนำเพิ่นไปเปิดราคาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแม่ลูกลูกสาวงามเดี๋ยวสิพาไปเปิดราคาเบิ่ง อ่ะ ชิป อ่าเพิ่นฉีดสีแล้วพี่น้องนี่ฉีดสี อ่าฉีดสีแล้วพี่น้องบักผู้น้อย ผู้น้อย อ่าผู้น้อยตัวนี้ประมาณสองอยู่พี่น้องเนาะสองได้ประมาณสองหมื่นเพื่อได้ซื้อได้ขายกันพี่น้องเนาะ อ่ะนี่คือราคางัว อ่ะเบิ่งผมสิ ย่างออกแดดบาดนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้บ่ทันได้ออกแดดที่พี่น้องเนาะบ่ทันได้ออกแดดอยู่ไป สิพา เลาะชมเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศการซื้อการขายงัว อ่ายามแลงฝุ่นจะมีพี่น้องต้องขออนุญาตปิดปากปิดแมสลางเทื่อก็เสียงอาจจะบ่ชัดเจนก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะบางครั้งเนาะพี่น้องเนาะเพราะมีฝุ่นเด้พี่น้องเนาะช่วงนี้มีฝุ่นอ่ะเบิ่งบรรยากาศไปซะก่อนพี่น้องเนาะ อ่ะเพิ่นได้ขายไปละคู่นี้จักบาทเนาะ แดดพี่น้องแดดแดดฝุ่นแดดแล้วก็ฝุ่นนำต้องขอโทษขออภัยกำลัง <laughs> จัดแมส เสียงอาจจะบ่ชัดเจนต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเนาะ เพราะฝุ่นมันหลายพี่น้องรักษาสุขภาพนำเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องคือกันพี่น้อง อ่าถ้าเขาในไประยะมีฝุ่นก็ต้องใส่แมสนำพี่น้องเนาะ ใส่แมสนำอ่ะเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืม เบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวผมสิย่างพาไปนี่สิไปได้บ่พี่น้องเนาะเห็นงัวแม่ลูกงามๆมื้อหั้นนี่พี่น้องเนาะ อ่ะบ่ฮู้เพิ่นไปฮอดไสแล้วพี่น้องเนาะ งัวแม่หมันงัวเนื้อล่ะพี่น้องมื้อนี้หลาย อ่างัวเนื้องัวหมันจะหลายจะเยอะ อ่าพี่น้องเพราะว่า อ่าเป็นสายเนื้อเนาะพี่น้องมื้อนี้เป็นสายเนื้อ เดี๋ยวมื้อนั้นเห็นแม่ลูกเนาะพี่น้องเนาะมันเห็นบ่คมบ่าวคมสัน <laughs> หาหาผู้หญิงหาง่ายอยู่ดอก <laughs> บ่าวคมสันได้ขายงัวแล้ว
มันมีอันนี้เนาะ
โอ้ย ได้ขายงัวแล้วกำลังหาผู้ซื้อ ขายแล้วก็
กำลังหากำลังหาผู้จ่ายเงิน
โอ้กำลังหาผู้จ่ายเงินอ้าวหมานตะเช้าอ้อหมานตะเว้นหมานไปหมานไปอ่ะ ได้ซื้อได้ขายกันหลายพี่น้องเนาะ ได้ซื้อได้ขายอ้าวนี่ก็ได้ซื้อแล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นคือฉีดปาปาเพิ่นตกลงกันแล้วบ่ตัวบักใหญ่ <laughs> <laughs> โอ้ยตัวบักใหญ่นี่จักบาทนั่นนี่เนาะ
ขายแล้วอ้าย
เท่าใดนี่จักบาท
สามหมื่นสี่พันห้า
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยโอ้สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ตัวบักใหญ่ใหญ่เนาะโอ้ใหญ่ครับพี่น้องพูด
เขมรซื้อบ่
เขมรบ่ซื้อโอ้เขมรเขามาซื้อพี่น้องเขมรมาแข่งเวียดแล้วเขมรมาแข่งเวียดแล้ว อ่าตัวของเฮาจักบาทซาโลเลเฮา
สองห้าอ้าย
สองหมื่นห้าพันเนาะสองหมื่นห้าพันเขมรเพิ่นมักแนวใด สองหมื่นห้าพันเด้อพี่น้องส่วนนี้บักซาโลเลผูนะพี่น้องเนาะพุ่นตัวบักใหญ่สองหมื่นห้าพันพี่น้องพุ่น นี่คืองัวซาโลเลเพิ่นพี่น้องเนาะ พุ่นอืม มีนายฮ้อยจากนายห้างจากไทยทางตะวันตกพี่น้องเพชรบุรีราชบุรี นายห้างจาก อ่าเมืองไทยนะส่วนหนึ่งนายฮ้อยจากเวียดนามส่วนหนึ่ง นายฮ้อยจากเมื่อนี้ว่ามีเขมรมาพี่น้องเนาะตัวบักใหญ่นี่จักบาทเดี๋ยวไปถามราคาเพิ่นเนาะพี่น้อง ปาดใหญ่ๆนี่
มันได้มาสามหมื่น
จักบาทครับตัวนี้
ขายสามหมื่นห้าร้อยลูกพี่
โอ้สามหมื่นก็ห้าร้อยตัวบักใหญ่ปาด สามหมื่นกับห้าร้อยพี่น้องใหญ่เลยพี่น้องบ่ธรรมดาบักใหญ่เลยพุ่น <laughs> เออโอ้ยสามหมื่นกับห้าร้อย สุดยอดสุดยอดพุ่นนะใหญ่ยาวงามสามหมื่นห้าร้อยเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะตัวนี้สามหมื่นสี่พันห้าร้อยก็ขายไปแล้วพี่น้องเนาะสองตัวเพิ่นขายไปแล้วตัวใหญ่ๆอันนี้ให้เบิ่งราคากันเนาะพี่น้องเนาะ
เอาบาทผู้ใดน่าสิได้เมามัน
อ่ะ ขออนุญาตครับตัวเฮาจักบาทครับเปิดไว้
หมื่นเจ็ดครับ
เอาไปแม่แล้วยัง
หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสายเนื้อพี่น้องเพิ่นแยกแม่อ่ะแยกลูกมาเป็นสายเนื้อบ้านๆงัวบ้านเฮาเนาะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันพี่น้องต้นโตก็ดีอยู่อันนี้คือเอาสายต่อยอดพี่น้องเนาะมานำกันอยู่กับตัวนั้นตัวนั้นจักบาทตัวใหญ่
สองหมื่นสองหมื่นกว่าครับ
สองหมื่นเท่าไหร่กัน
หกครับ
สองหมื่นหกพันอันนั้นโค้งสร้างพี่น้องสายโค้งสร้างเอาไปต่อยอดงัวแม่ใหญ่ตัวนั้นพี่น้องสายโค้งสร้างเพิ่นใหญ่พี่น้องพุ่นโอ้เนื้อหนังก็มีแน่อ่ะมีแน่สองหกเพิ่นเปิดไว้พี่น้องใหญ่คือกันพี่น้องพุ่นน่ะมื้อนี้งัวสายเนื้อพี่น้องเนาะสิบเจ็ด สองหกเพิ่นเปิดไว้อันนี้คือราคางัวเพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องเปิดไว้ซื่อๆให้ต่อรองล่ะพี่น้องเนาะเปิดไว้ให้ต่อรองงัวผู้งัว แม่หมันงัวแม่แยกลูกหลายพี่น้องเนาะ อ่ะนี่คือราคางัวเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปน้องเพียงเนาะ เบิดแล้วซะบ่ขายเบิดละ โอ้โอ้ได้ขายเบิดแล้วมันใหญ่มันงามเนาะเขาก็เลยซื้อเนาะ
เออเสือมันใหญ่ถึง
เออมันโครงสร้างดี โอ้อันนั้นดีห้วยสวัสดีครับห้วย เบา ในจากปลาติ๋วเฮาได้มาจากโตมื้อนี่
ได้ครับ
ได้มาจากโต
ได้มาสี่ครับขายไปสองพัน
เหลือเหลือสองใส่หนึ่ง
หนึ่งกับสอง
กับแดงโอ้หนึ่งกับแดงอ่ามุมมุมเนาะบักตาลสุกสีบักตาลสุกอ่าบาวีไนเพิ่นได้มาดาวในเพิ่นได้มาจากปลาติ๋วได้พี่น้องโตบักใหญ่นี่สองเจ็ดห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องส องหมื่นเจ็ดพันกับห้าร้อยสายเนื้อสายต่อยอด อายุใดต้นโตใดโค้งสร้างดีสีใดเนาะ
ครับผม
สีดีเขาเอิ้นว่าสีดีแดงๆเฮาล่ะ
แดงแดงสองหกห้าครับ
สองหกห้าอือห่างกันอยู่
ประเภทสวยงาม
เออประเภทงามประเภทรอ
เนื้อหนังดีรอรอ
ประเภทรอต่อยอดได้เอาไปเป็นพอขอบพอคุ้มปุ้ย
รอวันเบาสมหวัง
เนาะรอเนาะอุ้ยรออีหลีตัว <laughs> ขอบคุณขอบคุณเว้ยเนื้อหนังต้นโตดีเลี่ยมโตดีเนาะบักใหญ่นั่นสองหกห้าได้พี่น้องใหญ่เลยได้พี่น้องพูดใหญ่เลยตัวนี้สองเจ็ดห้าสายเนื้อสายต่อยอดสายกำไรเอาไปสายกำไรอ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่สี่
แปดสี่สี่
แปดสามศูนย์แปดครับ
แปดสามศูนย์เจ็ดแปด มาเอาวินัยจาก
ปาติว
ปาติวอัน เว้าผิดได้ล่ะว่าว่าไม่กันนะเอาซื้อกับของดีๆซื้อวินัยเลยเนาะโอ้บ่าววินัยจากปาติวเพิ่นได้งัวมาสี่ตัวเหลือสองตัวมันคักมื้อนี้พี่น้องเอาได้ขายเบิดสุตัวเด้อขอบคุณหลายๆครับผม
ซื้อวินัยเหรอครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับผมอ่ะย่างต่อบักใหญ่เฮาจักบาทนึงพอนี่ บักใหญ่เฮาจักบาทพอเปิดไว้จักบาทบักใหญ่เฮานี่ สามห้าเนาะสามหมื่นห้าพันตัวบักใหญ่พี่น้องตัวใหญ่เด้เป็นบ่าวใหญ่บักผูใหญ่อ่าสายเหนือเพิ่นพี่น้องเอาไปต่อยอด สามหมื่นห้าพัน ได้ตัวใหญ่ๆพี่น้องพูดอ่ะใหญ่ของเพิ่นนี่พี่น้องพูดอ่ะบักใหญ่เลยสายต่อยอดสายกำไรนายห้อยเวียดนายห้อยเขมรมื้อนี้มาแข่งกันพี่น้องกับนายห่างไทยเพิ่นมาแข่งกัน เพิ่นมาแย่งกันมื้อนี้ราคางัวสิเป็นจังไดเปิดราคางัวไปแล้วหลายโตก็ดูดีขึ้นอยู่พี่น้องเนาะก็ดูดีจักน้อยอยู่อันนี้ สามหมื่นห้าพัน โตใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆพูดอ่ะ พูดอ่ะพี่น้องใหญ่ของเพิ่นนี่พี่น้องพูดอ่ะบักใหญ่เลย สามหมื่นห้าพัน ต้นน้อยๆเฮาจักบาทนี่ต้นนี้
หมื่นห้าพัน
หนึ่งหมื่นห้าพัน อันนี้ก็คือสายกำไรแหละพี่น้องเนาะอันมันกำลังขาดน้ำเลี้ยงอยู่เอาไปเติมเนื้อเติมหนังเนาะบาวินัยเนาะเอาไปเติมเนื้อเติมหนังขึ้นมาเป็นกำไรอย่างเดียวเพิ่นว่าเนาะได้กำไรอย่างเดียวสายเนื้อเฮาราคามาตรฐานเพิ่นว่า เอาอยู่ประมาณนี้บ่ขึ้นบ่ลงเอาอยู่ปานนี้ล่ะประมาณนี้สายเนื้อสาย
เท่าปานนี้ต้องขายมาตรฐานตัว
ขุนเฮา โอเคครับผมมันหมานทุกคนทุกคนเด้อขอบคุณหลายๆครับผม อ่ามันหมานกัน
เอา
โอเคครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้อง
เบอร์โทรใส่แน่มีสาขาผู้ถาม
ใช่ก่อน
เบอร์โทรใส่แน่
โอ้เอาเอาเอามาขออนุญาตเบอร์โทร
เอาศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่ห้า
แปดสี่ห้า
เจ็ดเจ็ดสี่เก้า
เจ็ดเจ็ดสี่เก้า สิบห้าเด้อนี่พี่น้องหนึ่งหมื่นห้าพันถ้ามีผู้โทรมาเอาไปขุนอยู่ขอกอยู่ฟาร์มเนาะ
ฮะ ครับ
ถ้ามีผู้สนใจหัวผู้น้อย
ครับครับครับ
สิบห้าเพิ่นเปิดไว้เนาะบักใหญ่นี่ขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกบ่
เออ บ้านโนนจิกพนมไพร
โอ้เบอร์เดียวกันเนาะบ้านน้องโน่นกิกพนมไพรเนาะ
ครับครับครับไปเลย
โอเคพนมไพรร้อยเอ็ดเฮาอยู่บ้านอยู่ขอกอยู่ฟาร์มเพิ่นก็มีเนาะหรือผู้ใดอยากซื้องัวอ้ออยากขายงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นก็ไปเอาอยู่คอกได้เนาะพ่อเนาะอ่าได้คือกันอ่าราคามาตรฐานราคายุติธรรมเพิ่นไปหาอยู่คอกอยู่ฟาร์มโทรมาเบอร์นี้ล่ะเบอร์เพิ่นฝากไว้ มันมาเด้อขอบคุณหลายๆมันมา อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว ตันแท้โอ้สมาตันเนี่ยจักบาทลูกตันตันเปิดไว้จักบาทลูก หมื่นห้า อุ้ยแม่สาวแม่สาวอยู่ในโลกลูกเนาะแม่สาวตันหมื่นห้าเพิ่นเปิดไว้ อีหลาบ่พร้อมผสมหรอบ่เหรออู้เนาะมั่วบ้านๆเฮาแต่ว่าตันแห้งพี่น้องพูดอ่ะ อู้หมื่นห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่งัวสายตันพี่น้องตันแน่นเลี้ยงจังได๋คือมาตันดีเลยพี่น้องพูดอ่ะอ้วนอ้วนครับพี่น้องเนาะ อ้วนงัวอันนี้มือนี่สายเนื้อเด้พี่น้องเนาะ อันนี้หมื่นห้ามาจากไสล่ะลูก
ว่าแต่ผลครับข้างอัน
ทางใดก็
ข้างอำนาจผลครับ
โอ้อำนาจเจริญโอ้ได้เพิ่นได้งัวตันมา ในห้อยบ่ทำหน้าว่าจังไดบ่
ครับ
หรือหัวตะลงรถ
ผมได้ลงมาหอน
ได้จักโตมาลูกมื้อนี้ สามตัวได้ขายจักตัวล่ะ โอ้บ่ได้ขายอยู่เนาะตัวได้แน่เรื่องนี่บ่ต่อกันนี่บ่โอ้ โอ้นี่ อันแม่แยกลูกมาจากบาทนี่ลูก
เนี่ยเพิ่นขายครับ
โอ้ขายไปเท่าไหร่นี่ ขายไปเท่าไหร่ลูกหมื่น
หมื่นกว่านะครับ
โอ้หมื่นกว่าเนาะนี่แม่แยกลูกประมาณนี่จะหมื่นกว่าพี่น้องราคาจะหมื่นกว่าอ่ะมันหมาเด้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆอ่ะยังต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำ อ่ะนี่งัวตัวบักใหญ่นี่เพิ่นขายไป สามหมื่นกับห้าร้อยเด้อพี่น้องตัวใหญ่นี่สามหมื่นกับห้าร้อยงัวโครงสร้างใหญ่ๆนี่สามหมื่นกับห้าร้อยผม อ่าสัมผัสราคาเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ยังต่อ อันนี้ ยามแลง สายเนื้อเนาะพี่น้องเนาะยามเช้ามื้ออื่นจังสายเลี้ยงสายงัวงามเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นจึงพบพ้อกับสายงัวงามสายงัวเลี้ยงเฮาแต่มื้อนี้นี่เอางัวเนื้อล้วนๆนะพี่น้องอ่ะงัวเนื้อล้วนๆเบิ่งราคางัวผู้น้อยงัวแม่หมันงัวแม่แยกลูกมาราคาสิเป็นจังไดสัปดาห์นี้กับสัปดาห์ก่อนสิเป็นจังไดเห็นพ่อจอยอยู่ทางพุ่นเดี๋ยวสิไปหาเพิ่นพี่น้อง พ่อจอยเพิ่นสิว่าจังได ไปแน่ลูกไปแน่ อ่ะ ย่างต่ออ่ะ มาหาพ่อจอยทางพี่พี่น้อง หลายอยู่เด้อพี่น้องงัวงัวงัวกินพื้นที่ควายมาแล้วพี่น้องบุ้ยแตะกอนนี่แถวนี้ควายในบ้านนี่กินพื้นที่ควายมาแล้ว สวัสดีครับพ่อจอยได้มาจากโต
พ่อจ้อยเดี๋ยวมาสามตัว
ปาดมีแต่หยักไปเอามาแต่ใส่มาโพดเถอะเนาะ อุ้ยมันคืออ้วนแท้พ่อจอยเปิดราคา
น้องขายแล้ว
เท่าไหร่ สาม
ตัวละสามหมื่นเอ็ด
พูดอ่ะพี่น้องตัวละสามหมื่นเอ็ดมันมีแต่ตัวใหญ่เนาะนี่คือราคางัวพ่อจอยเพิ่นได้มาปาดไปได้มาแต่ใส่คือมาโพดเนี่ยตันขนาด แยกลูกเนาะ แล้วก็มันแล้วเนาะคือว่ามันเนาะเพราะมันมันมันอ้วนเนาะ แยกลูกมามันสุดลูกโอ๊ตเฮ้
ตัวนั้นมา
โอ้ตัวนั้นบ่โอ้แต่ว่ากับราคาเดียวกัน
เสคนเออ
โอ้เอามาจากทางเสรภูมิโอ้มาจากทางเสรภูมิสามหมื่นเอ็ดเด้อพี่น้องสามตัวเพิ่นนี่เพิ่นขายไปเบิดละพี่น้องขายไปเบิดละตัวละสามหมื่นเอ็ดพุ่นน่ะตัวบักใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นเอามาจากทางเสรภูมิเพิ่นว่ามีแต่แม่ใหญ่ของพ่อจอยพุ่นน่ะแม่ใหญ่บักใหญ่เลยสามหมื่นเอ็ด สามตัวเพิ่นขายไปเบิดมันคัก โอ้มันคักพ่อจอยนี่สุดยอดสุดยอดเพิ่นได้งัวใหญ่มางัวแนวนี้จะขายง่ายพี่น้องจะขายง่ายในห้อย <laughs> โอ้ระวังระวังระวัง โอ้ โอ้หมานคักเนาะพ่อจอยเนาะมื้อนี้เนาะหมานหมานบ่ได้ควายมาบ่
ไว้ถ้ากลับไปเอาอยู่
โอ้กำลังกลับไปเอาอยู่อ๋อกำลังกลับไปเอาอยู่อ่ะ เบิ่งการซื้อการขายงัวพี่น้องทางพี่งัวหลายพี่น้องเนาะโอ้แม่ลูกของผู้ใดเนาะจะมางามแต่แม่ลูกพี่น้องผู้ใด ลูกงาม อ่ะ ได้ขายแล้วบ่ครับเฮามื้อนี้
ยัง
ยังบ่อ่าเพิ่น
โอ้
<laughs> เพิ่นกำลังต่อรองกันเพิ่นกำลังต่อรอง
สองหมื่นหน่อยๆบ่ได้บ่
ไปคุยกันอยู่หน้าศาลหมุนไปคุยกันอยู่หน้าศาลพุ่นอ่ะ ไปคุยกันอยู่หน้าศาลพุ่น
<laughs> คือสิไปพูดคุยกันอยู่ไกล <laughs> เฮาได้มาจักตัวเหลือจักตัวนี่
เจ็ดครับได้ขายตัวเดียวหนึ่งโอ้
โอ้เฮาแต่ได้ขายตัวเดียวมีแต่แม่แยกลูกอันนั้นแม่ลูกกันอยู่บ่บ่เนาะบ่แม่นี่เท่าไหร่
บัวครับ สองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกพัน อันนี้แม่สาวอยู่บ่หือหรือแยกลูกคือกัน
ลูกสองลูกยังไงล่ะครับ
โอ้ลูกสองลูกหยังแล้วเนาะเพิ่นแยกลูกมาพี่น้องอันนั้นแม่บ้านๆเฮาเท่าไหร่
หมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ด อันนี้สองหกงัวโค้งสร้างงัวเนื้อเพิ่นเด้พี่น้องอันนี้หมื่นหก อ๋อสองหมื่นเจ็ดเนาะตัวแม่แม่แม่บ้านๆเฮาหมื่นเจ็ดพี่น้องนี่ตันอยู่เด้พี่น้องสีดีต้นโตดีพี่น้องแม่บ้านๆพี่บักผู้น้อยเฮาเท่าไหร่ผู้น้อย
หมูน้อยหมื่นสามครับ
หมื่นสามพันหมื่นสามหมื่นเจ็ดสองหกสามโตของเพิ่นพี่น้องอันนี้สายเนื้อเพิ่นพี่น้องสายต่อยอดบักผู้น้อยก็น่าสนสีดีพี่น้องสีใหม่ขนาดพี่น้องนะสีบักตันสุกใหม่ครับอันนั้นแม่นั่นสีออก สีออกสนิมสีออกกับไรแม่ใหญ่นี่สีแดงอยู่พี่น้องเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
ห้าห้าหนึ่งแปด
ห้าห้าหนึ่งแปดเพิ่นมาจากหัวตะพานอำนาจเจริญเหลืออยู่สามตัวสี่กับตัวนั้นบ่
ครับผม
ตัวนั้นกำลังสิได้ขายโอ้บักบักปูนั่นก็แม่นบ่ปูนั่นเท่าไหร่นั่น
ต้นกับแมนต้นกับแมน ครับตัวตัวน้อยกับแมนตัวคูณสองหมื่นหกพันห้าครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยบักตั้นตันเพิ่นพี่น้องบักใหญ่เพิ่นนี่สองหมื่นหกพันห้าร้อยที่พี่น้องนี่ตัวนี้ อ่ะตัวถัดไปนั่นก็แม่น
ตัวน้อยผู้ค้อยหนึ่งครับแมนครับตัวแม่น้อยเก้าพันครับ
เท่าไหร่นั่นเท่าไหร่ เก้าพันนี่เป็นป้านมาเบิ่งงัวเก้าพันพี่น้องอันนี้หนึ่งหมื่นหก สองสองอย่างก่อนนี่สองหก
สองของหาครับ
สองหกห้าอันนั้นเก้าพันพี่น้องเอาแม่สาวตัวนี้ แม่สาวนี่แม่สาวหน่อยนี่พี่น้องนี่เก้าพันนี่นาเลี้ยงพี่น้องตัวนี้ นาเลี้ยงฟรีเลยเพิ่นส่งฟรีพี่น้องเก้าพันนาเลี้ยงพี่น้องงัวตัวนี้โอ้น่าสนเก้าพันสายดีพี่น้องเป็นตาเลี้ยงเป็นงัวสายพัฒนาอยู่พี่น้องต้นโตดีสีดีพร้อมพี่น้อง น้อยๆอยู่เก้าพันงัวบ่พอหมื่นเอาไปเลี้ยงพี่น้องเอาไปสั่งกำไรเอ้งัวตัวนี้น่าสนพี่น้องนี่น่าสนใจมาก เก้าพันซื่อๆต่อรองได้จักหน่อยส่งฟรีพร้อมคันบ่ต่อเนาะคันบ่ต่อส่งฟรีเนาะ
แม่นครับ
มาทบทวนราคาอีกเนี่ย <laughs> มาทบทวนราคา <laughs> โอ้ทบทวนเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
ห้าห้าหนึ่งแปด
ห้าห้าหนึ่งแปด
ครับ ส่งส่งเบิร์ดครับส่งเบิร์ด
ส่งเบิดส่งเบิดอ่าเพิ่นว่าส่งฮอดคอกเพิ่นว่า
ครับ
<laughs> โอเคตัวนั้นน่าสนพี่น้องเก้าพันซื่อๆต่อรองเอาตัวนี้สองหกอ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อ
ครับผม
โอ้งัวหลายงัวหลายพี่น้องมื้อนี้อ่ะ
เมื่อไรมือนี่เสียเปรียบแล้วมือนี่
งัวหลายเนาะโอ้ยเสียเปรียบบ่
เสียเปรียบเวียดแล้วมือนี่
เห็นว่าเขมรก็มาเขมรก็มาซื้อ
แม่นครับมามาอยู่เดียวที่เป็นอย่างเงี้ยว่ามือนี่
บ่เขมรมีอยู่เขมรกำลังซื้อทางพุ่นอ่ะเขมรกำลังมาเพิ่นว่ากัมพูชาก็เข้ามาเพิ่นว่าพุ่นน่ะงัวหลายพี่น้องมื้อนี้แม่ใหญ่เพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งงัวซาโลเล่ก็มีพี่น้องเนาะ แม่ซาโลเล่เพิ่นกำลัง เพิ่นกำลังสิซื้อสิขายกันเพิ่นกำลังต่อรอง บุ้ยสมางามพี่น้องซาโลเล่งามพี่น้อง อุ้ยซาโลเล่งามงามเนาะ งัวแม่ซาโลเล่สมางามพี่น้องพุ่นน่ะ เพิ่นกำลัง เพิ่นเพิ่นกำลังสิซื้อ กำลังกำลังต่อรองบ่ เพิ่นกำลังต่อรองอุ้ยเปิดไปเท่าไหร่ลูก สองหมื่นห้าอุ้ยอยากได้ โอ้ หัวงามพี่น้องสายโซโลเลงามงามเนาะ งามโอ้พี่น้องแม่สาวงามงาม เอาไปเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์สายซาโลเลแหละพี่น้องสุดยอดเลยเบิ่งแข้งขาต้นโตมันดีดี
ขามันขาสาก
เนาะขาไปมันขาสร้างคือว่าล่ะพุ่นน่ะต้นโต
มันย่านรถมันบ่
ครบเบิดเลยพี่น้องครบเบิดหางใหญ่ๆต้นโตดีขนาดสองหาเพิ่นอยากได้เอาไปเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์สาย ซาโลเลของเฮาเท่าไหร่ตัวนี้แม่
หมื่นสิบห้าร้อย
สาวหน่อย หมื่นกับสิบห้าร้อยแม่สาวหน่อยอยู่เด้เนาะแม่สาวหน่อยอยู่พี่น้องหมื่นกับสิบห้าร้อยพี่น้องหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยละอ่ะ
ตาตาเขาว่าหัว
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะได้ได้ขายหลายแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ได้ขายหลาย
มีบ่ท่านี่บ่
อ๋อ โอ้เพิ่นได้ขายหลายแล้วพี่น้องเนาะอ่านำไปเอาปะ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  ปะได้ขายจักบาทตัวนี้
บ้านเด็กขาย
โอ้ตัวตัวสิไปขายต่างหากเนาะตัวนี้เปิดจังไดนี่
เก้าสาม
โอ้สองหมื่นสามพันตัวนี้พี่น้องแม่แยกลูกแม่แยกลูกสายเหนือมาสองสาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเอาใส่ขารถนอนตัวนี้เนาะสองห้ามานำกันอยู่บ่
มานำกัน
เออมานำกันแล้วเนาะเอาเบอร์น้ำเพิ่นแล้วเนาะเอามานำรถเพิ่นแล้วเอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยเข้ามาศูนย์แปดสอง
สี่สี่เจ็ด
สี่สี่เจ็ด
ห้าแปดสี่แปด
ห้าแปด สี่แปดพี่น้องเพิ่นมาจากอ่ายางชุมหน่อยเนาะโอ้ราศีสไลด์โอ้ยหลงตะเพิ่น ราศีมันไกลกันเนาะราศีสไลด์มันไกลกันนะพี่น้องเนาะเป็นตาต่อรองเพิ่นพี่น้องงัวสามตัวเหลืออยู่นี่ต้นนั้นพี่น้องพิเศษเลยเนี่ยซาโลเล่นั่นสองห้าไปตาไปเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์เอามันหมานขอบคุณได้หลายครับผม โอ้ยเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายต่อรอง <laughs> เบิ่งการต่อรองอืมพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งัว อืมเพิ่นกำลังมาต่อรองงัว อืม มาซื้องัวบ่ครับ
ต้มเนื้อต้มบ่
โอ้มาเบิ่งโอ้
มามาสี่แจง
มาตรวจสอบครับ
โอ้โอ้มาตรวจสอบโอ้เพิ่นมาจากกรมปศุสัตว์เพิ่นมา
หูดีครับ มาจังซี่ก็หูดี
มาสำรวจราคา
ครับมาสำรวจราคาให้
โอ้ซอย
พอเพิ่นครับ
โอ้ซอยเหลือเนี่ยเด้อ <laughs> มันต่ำหลายงัวเฮาเฮ็ดจังไดมันสิขึ้น
ราคามันกำลังแล่นเนี่ย
โอ้กำลังแล่นเนาะ
ก็สิมาถามราคาแล้วมันเป็นจั่งใดครับ
เออเอา โอ้ราคาต่ำอยู่
ให้เบิ่งให้เบิ่งอ่า
เอ่อ
ตลาดโลกครับ
ตามตามที่ผมบอกสำรวจราคาให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านได้รับชมบ้านสว่างงัวงาม
ค่อยดังไปเรื่อย
อ่า ฝากนี่เด้อครับบ้านสว่างงัวงาม <laughs> จากกรมปศุสัตว์พี่น้องเจ้าหน้าที่เพิ่นมาตรวจเยี่ยม
ราคากำลังดันขึ้นครับผม
เพิ่งจะเห็นนี่แหละครับดีใจน้ำเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเฮาทางบ้านพี่น้องเจ้าหน้าที่จากกรมปศุสัตว์ยโสธรเฮาบ่ครับหรือ
ครับ
ยโสธรเฮาเพิ่นมาตรวจเยี่ยมตลาดโอ้ยโสธรเฮา
ด่านกักกันสัตว์ยโสธร ครับผม
ด่านนี่เนาะโอ
ครับผมมาเบิ่งอ่าโรคมาตรวจโรคตรวจหยังครับเฝ้าระวังโรคระบาดแล้วก็
้ มาเบิ่งว่ามันเป็นจังได โอ้เบิ่งโรคเออโรคระบาดนำเกิดมีงัวแปลกปลอมเข้ามาเนาะ
มาเช็คเบิ่งอ่าราคาครับ ครับผมบางเทื่อก็ราคาครับผม
มันเป็นโรคเข้ามาเพิ่นก็ โอ้ราคานำเนาะ
ราคาว่าเป็นจั่งใดมาจั่ง
โอ้
ราคา
ใดครับ
โอ
ราคาราคาถูกหรือราคา
้
ครับราคามันยับ
อืม
ดีบ่ซี้นะครับ
ขึ้นบ่หรือว่าบางคนก็ขายเกินราคาจังซี้นะครับ
อืมอืมครับโอ้ โอ
ก็ม
้ อืมครับผมครับผมโอเค
มันต้องมามาดูแลช่วยกัน
โอเคแม่นล่ะครับผมโอ้ยขอบคุณเพิ่
ผมแล้วก็บางเทื่อมันมันถูก
ห
นแทนชาวบ้า
หลายก็
า
นเฮา
ก็แจ้งไปทาง
ขอบคุณแทนนายฮ้อยนำ <laughs> เนาะ
ดีครับ
โอเคเนาะดีเด้เนาะ
กำลังครับกำลังกำลังราคากำลังแล่นครับผม
เออครับผมราคา
คอยคอยคอยเอาความชี้แจง
ครับ
เออ
ซอยพี่ซอยน้องไป
โอเคครับนี่จากปากอ่า
อย่า อย่าไปปิดไว้
จากอ่า
อ่า
เจ้าหน้าที่เพิ่น
มันมันสิดิ้นก็จะให้มันดิ้นไป
เนาะพี่น้องมาตรวจเยี่ยมมาซอยดูแล
เขาดีใจน้ำ
ตลาดซอยนะพี่น้องเนาะของเฮาเท่าใดก็ล่ะอยากได้นี่
ตัวนี้ผมผมก็บ่ห้องหลายนะ
ครับผม เท่าใด
ห้องหาพันหาหนึ่ง
อะ
ห้องจะสี่พันหาแม่
อันหมายความว่าจังใดนี่
หาพันหาซื้อๆนี่
ซื่อๆนี่ปาดราคางัว
ครับ นี่เบิ่งราคางัวสิ
ปา
อ่า
ดพี่น้อง
งัวแม่ยางรอ รอทั้งผู้บอกครับ
หาหาได้ดิพี่น้อง
รอทั้งคนนี้
ห้าพันห้า
รอทั้งคนนี้มีนี่ละ
เออเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าจังไดมื้อหันนี่ห้าห้าราคางัวซ้ำนี่
เพราะว่าเพิ่นว่าสี่พันหามันจะซื้อ
โอ้คันโอ้
เขาให้สี่พันหาอยู่แต่ว่าตาขายบ่ได้
โอ้ โอ้เนาะห้าห้ามันสิขายได้จังไดงัวเป็นโตเนาะ
เออ เออแต่ว่าห้าพันตาสิขายอยู่จังซี่
เออเนาะ
ครับ
งัวแม่
ห้าพันงัวแม่ครับ
บ้านๆงัวไทยกี่เฮาราคาเพิ่นเปิดไว้แค่ห้าสิบห้าพี่น้อง
เออ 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 รอซ้ำครับ
โอ้เนาะโอ้ย
รอทั้งผู้มาขายบ่
รัวนะผมมาขายมาจากบ้านใดพอจะมาเว้าดีแท้ฮะ
ยังซุ่มน้อยครับ ยังซุ่มน้อยบ่
โอ้ย่างซุ่มหน่อยเสื้อเจียดเฮาย่างซุ่มหน่อยเสื้อเจียดโอ้บุญมีศรีสะเจียด
พ่อใหญ่บุญมียังซุ่มน้อย
ห้าพันห้าร้อย ป้าดราคางัวบ้านเฮาพี่น้องเบ้ยสำคัญแท้
ครับ ดีครับ เบิ่งไปครับ
โอ้ยพี่น้องเนาะ
สวยดีครับ
โอ้ เป็นตาต่อรองเพิ่นอ้าว
อ่า
มีเบอร์โทรอยู่บ่พอมีอ้าวพอมีอ้าวขออนุญาต
มีครับ ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหก
หนึ่งสามเจ็ดเก้าครับ
หนึ่งสามเจ็ดเก้าพอมีเพิ่นเอาแม่
ครับ บุญมี
แยกลูกมา
ครับ
มาขายแค่ห้าพันห้าร้อย
ครับครับ
ให้ห้าพันก็สิเอาดอกเพิ่นว่า <laughs> ต่อรองเอาต่อรองเบิ้งเพิ่นว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้จากกันโทรมาโทรมาเบอร์นี้ได้เลยเพิ่นว่าเนาะ
อ่า อ่า ผู้ใดมาก็เอารถ ครับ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 
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อเบิ่งบ้านสมหวังงัวงามอยู่บ่
ครับครับครับ อ๋อ
โอเคขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะ
งัวก็รอคือเจ้าของ
ยังต่อพี่ โอเคไว้ผู้อุดได้ดอนมาผู้อุดได้เผือกมาเดี๋ยวบ้านสมหวัง Channel จะสิมาหาพ่ออุดอ่ะนี่เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวโอ้มาเห็นงัวแม่ลูกลูกงามๆตัวนี้พี่น้องสิจักบาทเนาะงัวงามตัวนี้พี่น้องคุณ งามงามพี่น้องลูกสาวงามเพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะ เพิ่นผูกไว้งามงามพี่น้องตัวนี้ อุ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ งัวงามเฮา ห้องเพิ่นเพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะ อ่าเมื่อหันผมเห็นเพิ่นจูงมากับแม่บ่ฮู้ว่าแม่เพิ่นตัวใด นะงามงัวงามเพิ่นพี่น้องตัวนี้ สุดยอดสุดยอดเพิ่นขายเท่าใดเนาะตัวนี้งัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ อึบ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 อ่ะมาอีกทางหนึงพี่น้องเนาะ อู้ไงทางพี่ไงกลุ่มอืม เมื่อหันเห็นเจ้าหน้าที่เพิ่นมาตรวจเยี่ยมจาก อ่าด่านกัก โรคสัตว์เนาะพี่น้องเนาะอยู่แถวบ้านสมหวัง Channel เลยพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันในบ้านสมหวังงัวงามนั่นล่ะด่านเพิ่นอ่าทางจากเสลภูมิมายโสธรเพิ่นมาตรวจเยี่ยมว่ามีงัวเป็นโรคเป็นหยังปลอกแปลกปลอมเข้ามาบ่ราคางัวเป็นจังไดเพิ่นมาเพื่อสิรายงานเจ้านายเพิ่นว่าโอ้ก็ดีเนาะ ผมมา ตั้งหลายปีพี่น้องเพิ่งเคยเห็นเจ้าหน้าที่เพิ่นมาพี่น้องเนาะเจ้าหน้าที่เพิ่นมาตรวจเยี่ยมให้เป็นกำลังใจให้เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนำเป็นกำลังใจให้อ่านายฮ้อยนำผู้นำงัวเข้ามาซื้อมาขายในตลาดนะนี่เพิ่นมาตรวจเยี่ยมเพิ่นมาสามท่านนะพี่น้องเนาะเจ้าหน้าที่เพิ่นอ่าก็ถือว่าเพิ่นมาดีแล้วเนาะมาเบิ่งงัวงามฮ้อยแจ็คบักผู้น้อยงามของฮ้อยแจ็คมื้อนี้เพิ่นได้มาจากโตมาสวมถาดเพิ่นอืมคือไงเถอะฮ้อยแจ็คบ่แมทมานำไงเนาะอันงามๆนี่เท่าไหร่
สี่พันกว่าครับ
หนึ่งหมื่นสี่พัน
เดี๋ยวสี่พันเจ็ดครับ
โอ้หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยพี่น้องตัวนี้
ให้สามพัน
โอ้เขาแต่ให้สามพันงามงามพี่น้องเบิ่งเหลี่ยมโตเป็นพี่น้องลามลึกงัวบักผู้น้อยตัวนี้หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยลามลึกงามตนโตดีดีนั่นบ่แม่มัน
แม่นครับ
ขายไปเท่าไหร่แม่หนึ่งหมื่นสามโอ้หนึ่งหมื่นสาม
หมื่นสามตัวเท้ายัง
ตัวห้าวยังดีกว่านั้น <laughs> เออโอเคเอามาขออนุญาตเบอร์โทรหอยแจ็คได้มาเท่านี้ป่ะ
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามแปดสาม
สามแปดสาม
สองเก้าศูนย์หก
สองเก้าศูนย์หกหอยแจ็คจากคดีไงเหลือบักผู้น้อยตัวเดียวเพิ่นว่าสิบสี่เจ็ดร้อยป่ะโอ้สิบสี่เจ็ดร้อยตัวนั้นเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องแม่มันแต่ว่างามพี่น้องลามลึกดีดีต้นโตดีดีอ่ะมันมาเด้อหอยแจ็คเด้อขอบคุณหลายๆอ่ะยังต่อพี่น้องอันนี้ว่าเพิ่นมาจากกุดชุ่มพี่น้องเพิ่นผูกไว้ยัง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 โอ้อ่ะอืมไงพี่น้องเบิ่งฝุ่นฝุ่นหลายพี่น้องเนาะเข้ามาต้องขออภัยที่เสียงลางเทื่อเสียงอาจจะบ่ชัดเจนเพราะว่าผมใส่แมสนะพี่น้องเนาะฝุ่นมันหลายพี่น้องฝุ่นเยอะจังเลยพี่น้องโอ้ฝุ่นนี่ว่ามาจากทางม่วงสามสิบถ้าเบิ่งบ่ผิดพี่น้องจากม่วงสามสิบไปไปไปว่าแต่เข้ามาพี่น้องเนาะกำลังเข้ามาก็มีนี่ผมพาเรางัวหลายพี่น้องงัวหลายคนซื้อหลายน้ำพี่น้องคึกคักน้ำอ่ะเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าราคางัวก็กำลังแล่นละนี่เจ้าหน้าที่เพิ่นกลับแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นมาตรวจเยี่ยมเพิ่นมาเบิ่งอ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายอ่าหอยพยัคฆ์มื้อนี้มาบ่อาทิตย์ก่อนนี่บ่เห็นมาพี่น้องนะหอยพยัคฆ์อาทิตย์ก่อนบ่มาเดี๋ยวกำลังเดี๋ยวหาเพิ่นท่านมาก็เพิ่นสิอยู่นี่แล้วก็ขายดีนำได้ขายข้าวเดียวพี่น้องแต่เก่าหอยพยัคฆ์อ่าเดี๋ยวสิเบิ่งเบิ่งเพิ่นอืมงัวพี่น้องเนาะงัวกำลังเข้ามาเบิ่งบรรยากาศไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศไปก่อนเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวอุ้ยฝุ่นพี่น้องฝุ่นหลายขนาดพี่น้องเนาะฝุ่นหลายคักมาสวัสดีครับ <laughs> ฮ้อยสาดไปใส่ละฮ้อยสาดเฮาโอ้ยพุ่นโอ้ยบ่เห็นเพิ่นบักผู้น้อยเฮาจักบาท หมื่นห้าหนึ่งหมื่นห้าพันสีนวลๆพี่น้องหนึ่งหมื่นห้าพันเหลือตัวเดียวนี่บ่ โอ้ครับแม่โค้งนั่นบ่โอ้ตัวนี้หมื่นห้าเด้อพี่น้องผู้น้อยนี่หมื่นห้าเพิ่นเปิดไว้ห้อยชาติเพิ่นเปิดไว้หมื่นห้าอ่ะเดี๋ยวอยู่น้ำหอยนายเนาะผู้หนึ่งเนาะตัวหนึ่งเนาะอันนี้หมื่นห้าเด้อพี่น้องสีนวลๆตัวใหญ่อยู่ท้ายสูงร้อยสี่สิบห้า มาแล้วบ่ท่านได้ขายแล้วบ่
บ่บ่ขายตัวหนึ่งนั่น
บ่บ่ โอ้ขายไปแล้วพุ่นสีพุ่น
สีเขียวเขียว
สายหูนั่น
ครับ
ขายไปเท่าไหร่โค้งๆนั่น
ขายสองหมื่นพัน
ปุ้ยได้ขายดีอยู่ตัวนี้เนาะขายดีเนาะอ้าวตัวน้ำหอยนายเท่าไหร่บาทนี่
หมื่นกว่าบาท
หมื่นหยัง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยหู้โค้งสางสุดยอดเลยหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสายหูกระทบเขาเอ่นว่าสายโค้งสางเอาไปสางเนื้อสางหนังบ่ต้องไปเฮ็ดหยังอีกมันกำลังจอยอยู่เนาะพอจอยนี่เอาไปสางเนื้อสางหนังต่อ อันหนึ่งแปดพันห้าร้อยนี่ต่อไปมันสองหมื่นกว่าพุ่นเด้พี่น้องเพราะว่าโค้งสางมันใหญ่เนาะโค้งสางใหญ่ไปสางเนื้อสางหนังหอยนายอ้าวขออนุญาตหอยนาย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสอง
หกสอง
หกสอง หอยนายจากคดีใหญ่เพิ่นได้แม่โค้งสร้าง มาฝากพี่ตอนน้องเอาไปสร้างกำไรพี่น้องเอาไปต่อยอดโค้งบักใหญ่เลยพี่น้อง โครงใหญ่มากเลยพี่น้องพุ่นโตบักใหญ่เลยพี่น้องพุ่นนะใหญ่แห้ง อ่ะหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ใหญ่อีหลีพี่น้องพุ่น สุดยอดสุดยอดเพิ่นพี่น้องพุ่นนะใหญ่ อ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว เอ้าห้อยพยักว่าเห็นมาอีหลีพี่น้อง บ่เห็นห้อยพยักมาอีหลีเพราะว่าหม่องนี้เป็นที่ห้อยพยักเพิ่น นะพี่น้องเนาะบ่เห็นบ่เห็นมาอีหลีเนาะ เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือ บ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจะมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวย เบิดหนี้เบิดสินน้ำกันนะพี่น้องเนาะอ่ะชมกันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมืออื่นสายเนื้ออ้อสายเลี้ยง สายเลี้ยงสายสวยงาม หลักมีทุกสายนะมือเนาะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะสายเลี้ยงมือจะมาพอกันนะครับงวมงามเนาะพี่น้องคอยชมให้กำลังใจบัตรสว่างงวงามเฮาอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ